เอาไปใกล้ๆเลย
เอาไม่ต้องไม่ต้องบอกว่าไม่มีเงินนะเอามีเงินมีเงินเดือนมีบ้านมีอะไร
อันนี้จะมีที่จะใช้ก็คือมีเบอร์ลีน่า กับโรแลน
โดน รับรองไม่มีมายืนรอคิวอย่างนี้หรอก
ถอดออกมาหน่อย ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ test เบอร์ลีน่าให้ดูแก้ไข
อันเนี้ยคือเป็นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆใช่ไหม
เออใช่ครับเออแม้นะฮะในวันนั้นจะมีการปฏิบัติการที่เออเตลิดนะฮะแต่มันก็ผิดปกตินะ
ที่ทำอยู่เนี่ยจะมีตัวเลือกที่หนึ่ง และ ตัวเลือก
มายืนรอด้วย
และรายการสินค้าเดี๋ยวผมจะแก้ให้เป็นอย่างที่ต้องการ
ยืนรอต้องใช้ชุดอะไรโย่งอะไรต่ออะไรใช่ไหมฮะนะมีการพูดคุยเจรจากันต่อรองกัน
ก็คือชื่อ
เป็นคนอื่นโดนหิ้วไปแล้วเขาบอกอย่างนี้จริงไหม
ตัวเลือกที่หนึ่งชื่อ
แน่นอนครับ
ก็คือเป็น
ทีนี้ประเด็นมันอย่างนี้ฮะว่า ทีละเรื่องเลย
เลข
ครับ
หลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าเรื่องแบบเนี้ยมองในมุมกลับผมขออนุญาตนะเขาบอกว่าโอ้โหมีเรื่องนี้เกิดขึ้นทีไรนี่โอกาสทองของเจ้าหน้าที่เลยจริงไหม
หน้า เลือกที่หนึ่งก็จะเป็น A
อ๋อเลยครับ
underscore
ก็ ก็น่าจะจริง
ฝังเพชรด้วย ดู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 จากสถานะแล้วนี่โอกาสทองฝังเพชรเลย
วงเล็บ
เป็นโอกาสทองเป็นโอกาสทองสำหรับบางคน
วงเล็บ
อ่าเราไม่พูดรายละเอียดนะแต่ว่าเขา
A หนึ่ง
ที่รู้กัน
เขาฝากผมถามมาว่าจริงไหม
ขีด A
สังคม
เก้า
ตั้งคำถามไม่เชื่อกระบวนการตรวจสอบทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งคณะกรรมการอัยการตั้งคณะกรรมการ
อันที่สอง ตัวสี่ อันที่สองก็จะเป็น A
เนชั่นเนี่ยถามเลยว่าคุณเชื่อไหม
หนึ่ง ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็น
ผลเชื่อเป็นศูนย์ศูนย์หมดเลยตรงนี้แปลกไหม
แล้วฮะ
อ่า
อ๋อไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อเลย
โอ้แสดงว่าประชาชนเรียนรู้แล้วนะ
ก็จะเป็น A หนึ่งศูนย์
มาสู่ความจริงแล้วไม่เชื่อแล้วถูกต้องแล้วครับ
อย่างนี้ผมถามเข้าประเด็นเลยฮะในสถานะของอดีตนายตำรวจเก่ากระบวนการขั้นตอนเอื้อให้ช่วยคนผิดได้ไหม
ถึง A หนึ่งเก้า อันที่สาม
ในเรื่องสอบสวนหรือว่าเรื่อง
ก็จะเป
ตั้งแต่ตั้งแต่วินาทีแรกเลย
็น A
อ๋อ
สอง
มันทำได้ตลอดฮะทำได้ตลอดนะฮะรวมการรวบรวมพยานหลักฐาน
อันนี้ก็จะเป็น A สองศูนย์ถึง A
ครั้งแรกโอกาสแรกที่ จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะนอกจากจะควบคุมตัวนะฮะ
สามเก้า อันนี้ผมทำตัวอย่างให้สามชุดนะฮะอันนี้ผมจะลบไปก่อนหนึ่งสอง
ถือว่าเป็นอะไรอะฮะ กระทำความผิดแล้วก็หลบหนีเข้ามาเนี่ยความจริงตามจับตัวได้เลยนะฮะ
ลบไปให้หมดเลย
นะครับเอ่อตรวจเมาไหม
ปุ๊บพอมาตัวเลือกที่
เขาบอกเมาหลังขับอีกต่างหาก
ไม่ต้องตรวจในโอกาสแรกครับ
สอง
คือ
ที่จะตรวจได้
คือหมายความว่าพอเจอหน้าปั๊บต้องตรวจทันทีถูกไหมฮะ
ตัวเลือกที่สองเพิ่ม
ต้องให้เขาตรวจให้เขาเป่านะฮะ
อ่า
ก็คือเลขหลัง
แต่ถ้าเขาบาดเจ็บอยู่อะไรอีกเรื่องนึงนะครับแต่ว่ากรณีนี้ต้องให้เขาเป่า
อ่า
ใช่ไหมถ้าเขาไม่เป่าก็จะถูกสันนิษฐานว่าเมา
เลขหลัง
ไม่จำเป็นต้องเป่านะถ้าเขาไม่เป่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายว่าถ้าคุณไม่เป่า
ตัวเลือกอันนี้ผมก็จะเป็นมีศูนย์
พรบจราจรนั่นแหละครับ
บอกว่าคุณเมาได้เลย
ให้สันนิษฐานว่าเมา
อ่า
ง่ายกว่า
ศูนย์เพิ่ม
อ่า
ถูกไหมฮะให้เป่าถ้าไม่ยอมเป่า
เพราะคุณไม่ถ้าคุณไม่เมาคุณไม่หนีเนี่ย
หนึ่ง
บันทึกไว้ทำหลักฐานไว้ถือว่าเมาแล้ว
หนึ่ง เพิ่ม
นะพอเมามันก็ขับออกมาไม่เห็นหนีไปไหนได้เลย
สองเพิ่ม
อ่า
นี่ไม่ได้เป่ามานะคุณ
สามเพิ่ม
แต่ต้องมาเป่าตอนห้าโมงเย็น
สี่
ครับ
เพิ่ม
แล้วก็บอกว่าเมาหลังขับด้วย
ห้า
ถ้าเป็นแท็กซี่จะเป่าตอนไหน
เพิ่ม หก
จะจับได้เลยครับ
แน่นอน
เพิ่มเจ็ด
ทันทีเลย อ่า
แล้วทำไมคุณรวยเป่า
เพิ่ม
ไม่ได้ให้เป่า
แปด
นี่ไงเป็นความรับผิดชอบใคร
เพิ่ม เก้า
ตอนนั้นผู้บัญชาการก็อยู่เนี่ยฮะใครก็อยู่ในพลในพลอยู่อะไรหมด
เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็จะมาคราวนี้มันจะมาใส่ราคาตรงนี้
ทำไมไม่ดูแลว่าให้มันมีการปฏิบัติที่เขารวบรวมหลักฐานในชั้นต้นและเป็นเป็นข้อมูลที่สำคัญนะเรื่องเมาไม่เมา
สิ่งที่ต้องการราคาก็คือ
มันเป็นจุดคาใจใช่ไหมสังคมคือบอกว่าขนาดผมไม่ได้ทำผิดผมขับรถเข้าด่าน
อ่ะผม ราคาสมมุติไป ยี่สิบห้า
ยังเข้ามาแทงเข้าในปากผมเลย
คลัง
เออใช่ไหม
ครับอันนี้มันเป็นหลักฐานสำคัญนะฮะเรื่องเมา
เออศูนย์ ราคาเนี้ยอันแรกผมไม่ได้ใช้ผมก็ใส่หนึ่งไปคลังก็จะเป็นศูนย์
นะฮะเป็นหลักฐานสำคัญสำหรับเรื่องประมาทเลยนะ นะครับเมากับเร็ว ใช่ไหมฮะแล้วทำไมไม่ได้เป่า
สมมติใส่ราคานี้เป็น
ใครรับผิดชอบทั้งผู้ปฏิบัติก็คือพนักงานสอบสวน
อ่า <coughs> เดี๋ยวสักครู่นะ
ที่เป็นพนักงานสอบสวนเวรนะคุณต้นผม เวรจะเป็นความสวนเวรอาจจะเป็นร้อยพันตีแล้วก็แล้วแต่ ความสวนเวรก็มีหน้าที่ล็อกให้เป่า
เสียงดัง
และใครที่มาบอกว่าไม่ต้องเป่า
อันนี้ผมจะใส่
น่าจะมีไม่งั้นความสวนเขาจะไม่เป่า
ราคาไปเลยยี่สิบสี่
แต่ภาพที่ออกมาวันนั้นนะครับขอต้องขออนุญาต
คลังสินค้าผมจะให้เป็นหนึ่งร้อย
ถ้ายังอยู่ในความทรงจำที่เลือนลางหรือไม่อยากจะจำก็คือเข้าไปนั่งคุยกันด้วย
เอสอง
การไปนั่งคุยกัน
ยี่สิบหก
อ่า
คลังสินค้าใส่หนึ่งร้อย
คือเหมือนกับแบบ บรรยากาศศัพท์วัยรุ่นเรียกชิลเหลือเกินอย่างนั้นอ่ะ
เอสาม
ชิลชิล
อ่า
นี่นี่นี่เราไม่เห็นบรรยากาศจริงๆนะ
ยี่สิบหกคลังสินค้าหนึ่งร้อย
อ่าแต่ข่าวมันออกมาแบบนั้น
ก็คงคงจะประมาณนั้นนะ
ทีนี้ อย่างนี้ครับ
เอสี่
ประชาชนคนธรรมดาก็เลยอยากจะถามท่านพันตำรวจเอกวิรุธว่า
สามสิบเก้าคลังสินค้าหนึ่งร้อย
ปกติ ขั้นตอนปกติเลยที่ท่านเล่ามาเนี่ยสำหรับการดำเนิน
ครับ อืม
เอห้า
คดีแบบนี้เลยนะไม่ว่าเขาจะเป็นใครหน้าไหนรวยกี่แสนล้านก็ตามหนึ่งสองสามสี่เป็นยังไงบ้างครับ
สามสิบเก้าคลังสินค้าหนึ่งร้อย
ก็ ต้องรวบรวมพยานฐานนะทั้งหลายทั้งปวงนะฮะในความหมายของปวิทยาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตั้งแต่
เอหก เอเจ็ด เอหก สามสิบเก้าคลังสินค้าหนึ่งร้อย
ตรวจตัวเขาตรวจรถตรวจอะไรต่างๆนะฮะไอ้สิ่งที่ทำแรกเนี่ยเรื่องเมานี่สำคัญที่สุดขาดไปไม่ได้
เอเจ็ด สามสิบเก้าคลังสินค้าหนึ่ง
เพราะเวลามันหายไปเรื่อยๆ
แอลกอฮอล์ในตัวไม่มีแล้ว
ร้อย
ใช่ไหมฮะมันจะลดลงอาจจะไม่เข้าขั้นอาจจะยังมีเมาอยู่แต่ว่าไม่เข้าเกณฑ์ที่จะถือว่าเมา
เอแปด เอ แปด
สารเสพติด
อืมทั้งสารเสพติดอะไรต่างๆสารเสพติดก็ไปตรวจกันทีหลัง
สี่สิบสามคลังสินค้าหนึ่งร้อย
นะฮะ เอาอย่างนี้คุณต้นคิดง่ายๆว่าถ้าเป็นแท็กซี่สามล้อหรือคนขับรถบรรทุกเขาตรวจตอนไหน
เอเก้า สี่สิบสามคลังสินค้าหนึ่งร้อย
ก็โอกาสแรกใช่ไหม
เออถูกถูกก็จับปุ๊บตรวจเลย
ใช่ไหม
เอสิบ
อ่ะ
แล้วก็อาจจะควบคุมตัวเลยแจ้งข้อหาเลยว่าสันนิษฐานว่าเมา
เอสิบ สี่สิบสามคลังสินค้าหนึ่งร้อย
นะแต่คน คนรวยรวยก็มักจะเป็นอย่างเงี้ย
เอ สิบเอ็ด
ใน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 ขั้นตอนแบบนี้ในขั้นตอนแบบนี้ที่ที่เรากำลังคุยกันว่า
เอสิบเอ็ดสามสิบเก้าคลังสินค้าหนึ่งร้อย
มักจะมีสิทธิพิเศษ คนไม่รวยมีสิทธิ์ไหม
ไม่รวยไม่มีสิทธิ์อ่ะไม่รวย
เราไม่ได้หมายความ
หรือ
เอสิบสอง
ถึงอย่างอื่นนะ
หรือรวยไม่พอก็ไม่มีสิทธิ์
สามสิบเก้าคลังสินค้าหนึ่งร้อย
รวยไม่พอก็ไม่มีสิทธิ์ ไม่รวยก็ไม่มีสิทธิ์
ไม่รวยไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วอ่ะรวยไม่มีสิทธิ์ลุ้นไม่รวยไม่มีสิทธิ์ลุ้นเลย
เอสิบสาม
หรือรวย แล้วไม่มีเส้นมีสิทธิ์ไหม
สามสิบเก้าคลังสินค้าหนึ่งร้อย
รวยเดี๋ยวก็ไปคำหาเส้นสายมาได้เองอ่ะคุณต้นความรวยกับเส้นสายมัน่มาด้วยกัน
เอสิบสี สามสิบเก้าคลังสินค้าหนึ่งร้อย
เขาความคำว่ารวยจะเบิกทางได้หมด ถูกไหม
รวยเดี๋ยวก็ไปต่ออำนาจ
เอสิบห้า
ทีนี้ผมถามต่อนิดนึงว่า ไอ้เทคนิคต่างๆหลังจากที่เกิดขึ้นแล้วหลังจากที่ท่านบอกว่าเออมัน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 ควรจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเป็นเรื่องเป็นสำนงสำนวน
สามสิบเก้าคลังสินค้าหนึ่งร้อย เอสิบ หก สามสิบเก้าคลัง
ไม่เป็น
ต้องเป่านะต้อง
สินค้าหนึ่งร้อย
หน้าที่ แต่ก็เป็นหน้าที่
หลังจากนั้นก็ยังเห็นมีเทคนิคอีกว่ามีการประวิงเวลาเลี่ยงไปสอบปากคำก็ไม่มามีการยื่นหนังสือยื่นสารพัดอย่างอันนี้ถือว่า
เอสิบเจ็ดสามสิบเก้าคลังสินค้าหนึ่งร้อย เอสิบแปดสามสิบเก้าคลังสินค้าหนึ่ง
พูดงี้ก่อนถูกหรือผิด
ถูกหรือผิดหมายการปฏิบัติใช่ไหมฮะ
ร้อย เอสิบเก้า
อ๋อการไม่เป่ามันก็ผิดอยู่แล้ว
สามสิบเก้าคลังสินค้าหนึ่งร้อย
เข้าใจแต่หมายถึงว่าสมมุติว่า คนนี้ถูกแล้วดำเนินคดีเนี่ยขับรถชนตำรวจตายแล้ว
เอยี่สิบ
สำนวนก็เป็นแบบนึงเป่าไม่เป่าก็อีกแบบนึงแต่พอตำรวจเรียกบอกให้คุณต้องมาโรงพักบ้างคุณต้องมาให้ปากคำบ้าง
สามสิบเก้า คลัง อ่ะเดี๋ยวเอ สอง นี่ผมจะ
ทนายก็ยื่นหนังสือประวิงไปคนปกติเขาจะได้สิทธิ์แบบนี้ไหม
ละแวะ ผมจะไม่ลงแวะ
เขาอาจจะไม่ถึงอนุญาต
เดี๋ยวขออนุญาตไปลบตรงนี้นะ
ยื่นมีสิทธิ์ยื่นนะทุกคนมีสิทธิ์ยื่น
นี่แหละ
แต่ถ้ารวยก็
สองนี่ผมขอไม่ลงลบไว้
ผมก็เลยถามว่าดุลพินิจว่าเอ๊ะ
ลงเยอะอ่าโอเค
เจ้าพนักงานสามารถที่จะบอกเอ้าผมไม่อนุญาตคุณต้องมา
อันนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มีสิทธิ์ครับจู่ๆเขาคงไม่อนุญาตอะไรมากมายเสียเวลา
ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ดึงมาไม่ได้หรอกเจ็ดแปดปี
คราวนี้ผมคลิกอัปเดต
ถูกไหม คดีนี้มันไม่อยู่ <coughs> ไม่ควรจะอยู่ไปถึงเจ็ดปี
ปึ้ง
นะฮะมันควรจะ สามตัวเดือนหกเดือนเนี่ยอย่างดีก็สามเดือนหกเดือน
อ่า
ต้องสรุปเสนออัยการแล้ว
คลิกอัปเดต
มันก็เลยกลายเป็นคำถามคาใจ
ครับ
เป็นสิ่งที่สะสมมาโดยตลอด และเป็นอีกหนึ่งครั้งที่สิ่งที่พันตำรวจเอกวิรุธเรียกร้องมาโดยตลอดถูกต้องแล้วคือขอให้เกิดการปฏิรูปจริงๆ
ครับปฏิรูประบบสอบสวน
ตัวเลข
มัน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 ผิดฝาผิดตัวยังไงฮะ
งานสอบสวนเหรองานสอบสวนประเทศเราเนี่ยนะเป็น
ชื่อสินค้าจะต้องแตกต่าง
งานที่ถูกผูกขาดอยู่กับตำรวจ
อ๋อ เลขหน้าอันนี้ต้องเป็นเลขหลังลืมไป
นะฮะต้องเข้าใจนะผูกขาดอยู่กับตำรวจนะ ผูกขาดเลยนะส่วนอื่นไม่มีอำนาจสอบสวนนะฮะมีก็บางส่วนน้อยแต่ว่างานสอบสวนคดียาเนี่ยตำรวจผูกขาดไปหมด
อ๋อ งอหลัง
แล้วก็ปราศจากการตรวจสอบจากภายนอก
อ่าแล้วผมคลิกอัปเดตนะครับ
โดยเฉพาะพนักงานอัยการ
เนี่ยฮะมันจะขึ้นมาไม่สามารถอัปเดตข้อมูลได้
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะตรงนี้ต้องอธิบาย ตำรวจเป็นผู้ที่สอบสวนอยู่คนเดียวเลยไม่มีใครไปทำได้หน่วยเดียวหน่วยเดียวแล้วไอ้ที่บอกว่าตรวจสอบจากภายนอกโดยเฉพาะอัยการคือจริงๆ
อีกรอบนึงนะ เนี่ยฮะ ไม่สามารถอัปเดตข้อมูลได้